โค้ชเลาะนะครับวิรัช แคยิหวานะครับผู้อำนวยการสโมสร Football กระบี่ FC ครับ จริงๆเราก็พร้อมนะครับพร้อมจากการฝึกซ้อมนะครับไม่ว่า ในเรื่องของน้องๆนะครับหรือว่าทีมงานสตาฟหรือว่าผู้บริหารนะครับเรามีความตั้งใจนะครับ ต้องชื่นชมว่าทุกคนมีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจฝึกซ้อมนะครับแล้วก็การได้โค้ชชูเข้ามานะครับมาช่วยในช่วงแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ผนึกกำลังกับโค้ชเคนก็เป็นการผสมผสานที่ลงตัวนะครับทำให้การฝึกซ้อมเข้มข้นขึ้นแล้วก็มีแทคติกให้น้องๆได้ เรียนรู้ไปด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ เกมที่จะรับมือกับทีมในแชมเปี้ยนลีกทุกๆทีมนะครับซึ่งโค้ชก็ทำการบ้านมาดีนะครับผมก็คิดว่าเราน่าจะมีความพร้อมพอสมควรครับก็เราก็มีความ คิดว่านะครับแมตต์ต่อแมตต์นะครับเราให้ความหวังแล้วก็แมตต์ต่อแมตต์คือเราจะมองไปที่ว่าแมตต์นี้เจอใครนะครับแล้วเราจะเล่นวิธีการยังไงนะครับส่วนในเรื่องของผลการแข่งขันนั้นเราก็พยายามเต็มที่ในทุกๆแมตต์อยู่แล้วนะครับงั้นคิดว่าน่าจะเป็น ทุกๆทีมที่เข้ามาในรอบแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเราจะประเมินคู่ต่อสู้แบบต่ำก็ไม่ได้นะครับทุกทีมที่เข้ามาก็เป็นทีมที่มีคุณภาพเรามองไปที่แมตต์ต่อแมตต์นะครับแต่ว่าให้ความสำคัญกับทุกๆเกมนะครับแล้วก็ไม่ประมาทคู่ต่อสู้ด้วยครับ ก็คือนิคอนเนี่ยนะครับก็ต้องขอชื่นชมว่าเป็นสปอนเซอร์ซึ่งดูแลเรามาด้วยดีเลยนะครับในเรื่องของการ support ในเรื่องของเสื้อผ้าฝึกซ้อมหรือว่าการแข่งขันนะครับโดยเฉพาะผู้บริหารของนิคอนนะครับคุณไก่เนี่ยครับก็ให้ความสำคัญกับทีมกับ BFC นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าสปอนเซอร์อย่างนิคอนเนี่ยก็ดูแลเราค่อนข้างดีครับ ก็โอเคนะครับในส่วนของโค้ชชูนี้ต้องยอมรับว่าเขาก็คือมืออาชีพนะครับเขาผ่านเวทีแชมเปี้ยนลีกมาได้ชื่อว่าเป็นมิสเตอร์แชมเปี้ยนลีกเนี่ยซึ่งมีความชำนาญนะครับในเรื่องของ การต่อสู้นะครับในเรื่องของ ในรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็คุมทีมอย่างทีมใหญ่อย่าง T2 หรือว่าพาทีมขึ้น Thaileague เนี่ยนะครับซึ่งการได้โค้ชชูเข้ามานี่ก็ถือว่าเป็นการเติมเต็มผู้บริหารสามารถ นำเอาประสบการณ์ของโค้ชชูเนี่ยครับมาผสมผสานกับโค้ชเคนนะครับซึ่งเป็นโค้ชคนรุ่นใหม่เนี่ยแล้วก็วางนโยบายวางแนวทางในการฝึกซ้อมนะครับแทคติกของแต่ละเกมแต่ละแมตช์โดยเฉพาะในเรื่องของการแข่งขันช่วง ซ้อมนะครับก่อนเข้าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยทุกคนก็มีความมุ่งมั่นเพิ่มขึ้นนะครับผมถือว่าการได้โค้ชชูมาช่วยก็ถือว่าเป็นดีลที่ค่อนข้างจะน่าประทับใจครับ ก็ตอนนี้เรา มีเพจสโมสรอยู่แล้วนะครับเรามีแอดมิน มีการไลฟ์สดในวันแข่งขันแล้วก็มีแอดมินคอย ดูแลในเรื่องของข่าวสารการฝึกซ้อมของนักเตะในแต่ละวันนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของนักเตะนะครับที่เข้ามาเติมเต็มในฤดูกาลนี้หรือว่านักเตะในพื้นที่ของเรานะครับซึ่งแอดมินก็ดูแลคอยดูแลคอย take care คอยลงภาพในการฝึกซ้อมแต่ละวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของแฟนบอลตอนนี้ก็เริ่มให้ความสนใจเพราะว่าในรอบแชมเปี้ยนลีกนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ในรอบ7 ปีที่เราเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับโอกาสที่เราจะ up ตัวเองขึ้นไปอยู่ดิวิชั่น2ก็เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะทำให้วงการฟุตบอลของเราก็พลอยคึกคักไปด้วยในเรื่องของเพจสโมสรนี่ก็เริ่มจะเข้ามาติดตามมากยิ่งขึ้นด้วยครับตอนนี้ครับก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นสนาม จะปิดไม่ผู้ชมเข้ามาชมหรือว่าแฟนบอลของเราซึ่งอยู่กระบี่นะครับเรามาเยือนเนี้ยนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าแฟนบอลที่กระบี่ก็ตั้งใจแล้วก็แฟนบอลที่เป็นแฟนบอลกระบี่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ใจจดใจจ่อที่เอาใจช่วยทีมของเราในรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับพรุ่งนี้เป็นนัดแรกนะครับซึ่งเราต้องการเปิดหัวนะครับให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าผมมองแล้วว่าแต่ละทีมอย่างที่บอกไว้ว่าในรอบแชมเปี้ยนลีกมันไม่ใช่งานง่ายนะครับแต่พวกเราทุกคนก็มีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่โดยเฉพาะตัวท่านประธานสโมสรเนี่ยครับซึ่งเป็นคนที่รักฟุตบอลเป็นคนที่ดูแลทีมมาอย่างดีเนี่ยครับท่านก็มีความตั้งใจแล้วก็ผมคิดว่าน้องๆก็น่าจะ รู้ทราบเหตุผลของนี้ดีแล้วก็น่าจะตอบแทนท่านนะครับโดยการทำผลงานนั้นดีที่สุดนะครับผมเข้าใจว่าแฟนบอลเองก็เช่นกันถ้าแฟนบอลของกระบี่นะครับก็ตั้งใจอยากให้ทีมของเราเนี่ยไปสู่เป้าหมายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราก็บอกแล้วว่าทุกทีมที่เข้ามาเนี่ยครับเป็นทีมที่ดีนะครับแต่เราก็จะทำให้เต็มที่และดีที่สุดนะครับในรอบแชมเปี้ยนลีกผมว่าเราพร้อมทั้งด้านร่างกายและจิตใจนะครับทุกคนก็มีความมุ่งมั่นใจจดจ่ออยู่แล้วนะครับตั้งแต่รอบ โซนแล้วนะครับซึ่งเราก็มีความตั้งใจว่าเราต้องเป็นตัวแทนโซนให้ได้เพื่อเข้ามารอบแชมเปี้ยนลีกหลังจากนั้นก็เป้าหมายรอบแชมเปี้ยนลีกก็อย่างที่ผมบอกว่าแมตช์ต่อแมตช์เราต้องสร้างผลงานให้ดีที่สุดเพื่อไปสู่อีกขั้นหนึ่งให้ได้ผมถือว่าน้องๆก็รับทราบเงื่อนไขข้อนี้ดีและพยายามดูแลในเรื่องของสภาพร่างกายมาดีตลอดนะครับอาจจะมีบางคนนะครับที่บาดเจ็บไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับเราถือว่าโชคดีที่มีตัวทดแทนเข้ามา เพราะในเรื่องของจิตใจก็เช่นกันท่านประธานอย่างที่ผมบอกท่านก็ดูแลเอาใจใส่ไปอย่างดีเรามีกิจกรรมบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เลี้ยงนะครับของท่านประธานดูแลในเวลาที่เราซ้อมเสร็จหรือว่าการให้พักผ่อนไปเที่ยวยังเกาะพีพีซึ่งเป็นโรงแรมส่วนตัวของท่านนะครับซึ่งนี้ก็เป็น แนวทางที่ท่านทำมาโดยตลอดอยู่แล้วผมถือว่านักเตะกระบี่ในเรื่องของจิตใจเนี่ยแน่นอนนะครับ 100% ทุกคนมีความทุ่มเทให้กับสโมสรนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาในเรื่องของทางด้านสภาพร่างกายหรือจิตใจนะครับเรามีความพร้อมในรอบนี้ครับ